อย่างนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวข่าวรอตรงนู้ก่อนไหมเออไปไปรอตรงนู้นี่ข่าวอตรงนู้นก่อนีนข่าวรอตรงนู้นก่อนข่าวรอตรงน้น่อนข่าวรอตรงนู้นก่อนรอนู้น่อรอตรงนู้น่อนขรอตรนู้น่อาวรอตรงนู้น่อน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 รอตรง้นอน่ง้ ใส่พึ่งนะครับเข้ามาขออินไซต์พี่ได้ได้ครับนะครับพี่ๆนะครับเดี๋ยวตรงนี้ขอคุยนิดนึงนะครับลูกบอล ปกรณ์ก็เดินทางมาพบกับคุณหนุ่มกัญชัยแล้วกับหลังแรงร่างกายนี้นะครับเอ็นไซต์ก่อนด้านในอย่าเพิ่งนั่งพี่นะเดี๋ยวแป๊บนึงขอรวมผู้เสียหายก่อนด้านหลังผู้เสียหายที่เข้ามาเข้ามาด้านในเลยเชิญครับเดี๋ยวขอทางด้านหลังนะครับขอทางให้ผู้เสียหายแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆผู้เสียหายเชิญด้านในเลยครับ

ไม่เด๋ยวผมทำไม่ีเลยแรงดีเปล่าแล้วขวาสวัสดีชาวแก๊งทุกคนครับสวัสดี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 ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เอายางครับครหนุ่มกัญชัยครับวันนี้ที่คุณหนุ่มมากับกันบอยเนี่ยมาที่มีจุดประสงค์อะไรครับเรื่องอะไรก็จริงๆแล้ววันนี้นะครับก็เป้าประสงค์เลยที Hispanic ่มานะครับอันดับแรกก่อนเลยก็คือมีผู้เสียหายนะครับเป็นจํานวนมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจขายตรงที่ชื่อว่าเดอะไอคอนนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนเองก็คงจะได้ติดตามข่าวไปแล้วนะครับทีนี้หลังจากที่มีข่าวออกไปเนี่ยผู้เสียหายก็เริ่มที่จะ มีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีการกระจายตัวเป็นวงกว้างขึ้นมานะครับอันดับแรกเลยคุณต้องเรียนแบบนี้ที่ที่อยากจะมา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 ตรงน,นี้ก็คืออยากจะเอาผู้เสียหายเนี่ยครับมาร้องของความเป็นธรรมในหมู่พวกเขานะครับน,นี่คือเป้าแรกก่อนนะครับอันดับที่2ก็คือคุณบอยประกรณ์น,นะครับก็คือหลังจากที่ออกรายการไปแล้วเนี่ย คุณบอยเองก็ได้มีการแจ้งกับผมนะครับว่าต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับในการที่จะออกมาสัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อนะครับเพราะว่าตั้งแต่มีเรื่องมีราวเนี่ยคุณบอยก็ยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ที่ไหนเลยนะครับรวมไปถึงคุณบอยเองที่มีการพูดนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการรวบรวมผู้เสียหายในฝั่งคุณบอยก็คือให้มีการ DM มาหาทางฝั่งคุณบอยในไ G คุณบอยเองก็รวบรวมแล้วก็ส่งเข้ามานะฮะใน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 ไลน์ของผมนะครับว่ารวบรวมคุณบอยได้มาสัก40คนนะฮะก็ มีกระจายกันอยู่ตามต่างจังหวัดบ้างหรือต่างกา,านานะครับวันนี้ก็เลยอยากจะพาทั้งหมดเนี่ยมาพร้อมกันดูติดตการจองพลังก็มีคนเนี่ยไปร้องค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับก็เลยมาวันนี้ครับตรงนี้มีกระแสะขา่าวค่อนข้างหนาถือว่ามันเหมือนกับกลุ่มคนนะฮะกลุ่มของคุณการจองพลังคุณกันชัยหรือคุณคนอื่นๆเนี่ยมีอดีตพิธีกรไปผพูดถึงว่าเออโทษนะมีอดีตพิธีกรบ,บอกว่าตัวคนนุ่มนเนี่ย เอาคนไปฟอใกในรายการกตรเอาคนไปฟอกมาถึงแม่ขายเหรอครับใช่อ๋อก็จริงๆแล้วอ่ะก็ก็ก,ก,ก็ทุกคนมีสิทธิที่จะคิดได้นะครับแต่ในมุมผมเองผมมองว่าประเด็นของเราคือถ้าเปรียบเทียบง,ง,ง่ายๆเลยนะครับคุณจะเอาเศษขนมปังเนี่ยไปตกปลาใหญ่ผมถามามันได้ไหมครับมันไม่ได้เหรอฮะเพราะว่าปลาใหญ่ไม่ได้มองขนมปังครับสิ่งที่คุณจะต้องทําคืออะไรฮะคุณต้องเอาก้อนขนมปังที่ก้อนใหญ่นะฮะอย่างเช่นแม่ข่ายหรือบอสที่จะขึ้นไปถึงตัวที่เป็นบิ๊กบอสได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลกเลยครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งผลกระแสหรือใครก็ตามแต่จเจ้าแม่ขายมาพูดหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเอาเข้ามาฟอกตัวหรือเปล่าฟอกตัวแล้วไงครับคือฟอกตัวสุดท้ายถ้ากฎหมายไปถึงเขาก็ติดคุกอยู่ดีหรืออาจจะต้องมีความผิดอยู่ดีนะฮะแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้คนที่เหนือเขาขึ้นไปอีกก็คือเป็นชั้นลำดับขึ้นไปมันไม่ใช่ว่าจะเอาแค่ประชาชนที่เป็นเ,เหมือนกับหางล่างๆนะฮะแล้วสุดท้ายเอาไปนั่งเอาไปนั่งไล่เบี้ยไปถึงบิ๊กบอสมันไม่ถึงหรอกครับคุ อยู่ในระดับที่ขึ้นไปใกล้ๆถึงเขาอะฮะอันนี้คือเป้าประสงค์ครับมีกระแสข่าวว่าการที่เกิดขึ้นกับบริษัทแห่งนี้เนี่ยมีการแบบแฉเป็นกระบวนการผมมาแฉเขาเนี่ยเขาที่จริงยังไงฮะหมายถึงผม <c oughs> กับคุณกันหลายคนนะฮะที่เป็นอินฟูทั้งหลายหรืออะไรอย่างเงี้ยอ๋อที่ท,ท,ที่ที่ทางคุณพอเขาที่มีการแชร์ออกมาว่าเออเหมือนจะเป็นกระบวนการถึงหมาเน่าก็ผมก็คงคงพูดอะไรไม่ได้แล้วครับก็คงคงต้องมันเป็นมันเป็น มันเป็นสิทธิที่หลายๆคนที่จะคิดได้หรือพึงที่จะพูดได้นะครับก็เข้าใจเข้าใจนะครับแต่ในมุมผมเองผมคุณต้องเรียนว่าถ้าเกิดหมาเน่าเนี่ยมันทําให้สังคมเหม็นปรบอบอวนถ้าเกิดต้องการให้สื่อหรือไม่จำเป็นต้องผมนะฮะสื่อทุกๆสื่อที่อยู่ที่นี่ถ้าคุณต้องกินหมาเน่าแล้วสังคมมันดีขึ้นคุณจะกินไหมฮะผมว่าผมกินนะฮะเพราะอะไรสังคมมันได้ดีขึ้นไงฮะคุณจะปล่อยเอาไว้อย่างนี้เหรอครับจะอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายผมมองว่าประชาชนก็ต้องมาก่อน ผมจะแบบไปกินหมาเน่าไม่กินหมาเน่าททาในกระบวนการไม่กระบวนการผมว่าไม่ใช่เป้าประสงค์ผมหลักๆก,ก็คือมันก็ต้องคิดถึงส่วนรวมไว้ก่อนลนะครับจะให้กินของเน่าของไม่เ neau ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีแนตะ่ที่แน่คือประชาชนต้องได้ประโยชน์ครับคุณพอเขาเหมือนจะอยากจะไปผลกระแสมีการติดต่อไปที่ที่ตรงไหนครับหรืออยากจะบอกอะไรเขามาัเออก็เห็นข่าวนะครับก็พร้อมก็พร้อมนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มีการติดต่อติดต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวขอเวลาสักนิดหนึ่งว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่นะฮะพร้อมเมื่อไหร่ก็ก็ก็ยินดีนะฮะที่จะมาพูดคุยมาชีา้แจงเพราะอย่างที่บอกครับเราเองก็เป็นกระบอกเสียงนะครับคือเราไม่ได้ฟังแค่ในมุมผู้เสียหายคนที่ถูกกล่าวหาเราก็ยินดีที่จะฟังเหมือนกันปัอถาคุณบอยได้ไหมครับวันนี้คุณบอยที่มาส่งของคุณบอยเนี่ยคุณบอยมาทำอะไรจริงจริงวันนี้ผมมาผมมาด้วย3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คืออย่างที่ผมได้รับปากไว้ในรายการว่าผมยินดีนะครับที่จะมาพร้อมกับผู้เสียหายนะครับผม ถ้าจะมาร้องเรียนมาแจ้งความนะครับก็อันนี้อย่างที่พี่หนุ่มได้บอกไปผมก็หลังจากรายการผมกมีการประกาศลงไปในอินสตาแกรมด้วยว่าถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายท่านไหนที่ไม่กล้าออกมาหรือไม่รู้ว่าจะต้องเข้าไปเริ่มตรงไหนแจ้งตรงไหนเนี่ยก็สามารถ DM มาได้ผมพร้อมประสานให้นะครับแล้วก็ประสานกับทางทีมพี่หนุ่มกับพี่กันนะครับพี่กันจอมพลังนะครับผมก็อันนี้ถ้าเอ่ยชื่อกันกันต๋าวอกันกันจอมพลังกันจันพลังเอ่ยเต็มนะอันนี้คือถ้าสําหรับผมแล้วอะ ผมผมถือว่าตัวผมเองอะ่ะเป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนด้วยครับว่าผมพร้อมที่จะอยู่ฝั่งผู้เสียหายกับเต็มตัวนะครับผมตรงนี้ผมก็อีกส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่าผมอยากทําอะไรเพื่อเป็นการรับผิดชอบในส่วนที่ผมได้จะด้วยความไม่รู้เลยก็ตามเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยผมมีส่วนที่ทําให้เกิดความเดือดร้อนกับผู้เสียหายผมอยากรับผิดชอบตรงนี้ด้วยกใหรับยก็คือเรับผิดชอบในส่วนทนี่ว่าผมยังได้มีส่วนช่วยในการเ พาผู้เสียหายนะครับเป็นการเป็นตัวประสานในการพาผู้เสียหายมามาม,ามาร้องเรียนมาแจ้งความเนี่ยเพราะบางคนนี่เขาไม่รู้จริงๆว่าเขาจะเริ่มตรงไหนนะครับผมแล้วก็จากที่ดีเอ็มเข้ามาเนี่ยก็มีหลายคนที่บอกว่าเออไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับผมประมาณนี้บอยเป็นพีเศษเตอร์เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยคุณบอยคิดว่าคุณบอยเองก็เป็นผู้เสียหายในคอดีไหมเออถ้าถามความเสียหายเนี่ยผมไม่ได้เสียหายเท่าผู้เสียหายที่เขาโดนจริงๆหรอกนะครับแต่ว่าสําหรับผมแล้วเนี่ยผมก็ ถือว่าโดนใช้เป็นเครื่องมือนะครับในการที่จะไปทําให้คนอื่นเสียหายต่อตรงเนีเออ้อย่างที่เมื่อกี้พี่ถามว่าวันนี้ผมมาทําอะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตอตอบต่อเดี๋ยวมันจะมาถึงตรงนี้นะฮะก็ส่วนที่สองเนี่ยว,วันนี้ผมจะมา ให้ปากคำนะครับตามที่ผมได้บอกในรายการไว้นะครับว่าผมพร้อมยินดีเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบตามกฎหมายนะครับตรงนี้ก็ผิดบ้าไปตามผิดนะครับตามกระบวนการได้เลยนะฮะวันนี้ผมก็มีอกอกสารมาแล้วก็มาประสานเข้ามาแล้วว่าจะมาให้ปากคำนะครับผมส่วนที่3าวันนี้ผมจะมาลงบันทึกประจําวัน,นครับในส่วนที่ผมได้มีการทาหนังสือเรื่องสัญญานะครับกับทางบริษัทผู้สัญญาในรายการที่ผมโชว์ตัวนั้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือวันนี้ผมจะมาแจ้งความร้องทุกข์ด้วยนะครับผมอันเนี้ย ขอชี้แจงว่าในส่วนของผมเองเอผมรู้สึกว่า,าตัวเองก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอันนี้เฉพาะของตัวเองนะฮะอย่างที่ผมย้านะครับว่าความเสียหายของผมเนี่ยมันเทียบไม่ได้กับความเสียหายของผู้เสียหายนะครับแต่ผมต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองในจุดที่ว่าทางบริษัทเนี่ยมีการปกปิดข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับการทําธุรกิจนะครับผมไม่ได้บอกข้อมูลที่แท้จริงกับผมนะครับทำให้ผมเข้าใจผิดแล้วก็ กิดควาามเสียหำลังจะหมายความว่าคือหลอกแไปเอาของพี่ชอบโมงเอออันนี้เดี๋ยวขอคุยเดี๋ยวขอคุยกับทางทางทนายของผมอีกทีหนึ่งว่ามันจะเข้าจุดไหนนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องปรึกษาทางต้องดูด้วยว่าผมแจ้งในข้อหาอะไรได้บ้างนะครับผมแล้วเบื้องต้นคุณทนายเขาแจ้งว่ายังไงบ้างเหรอครับเรื่องเรื่องของการปกปิดข้อมูลข้อเท็จจริงครับผมก็คือชอบโมเลครับครับครับปกปิดเพื่อประกอบใช่ครับแล้วว่าอีกอันหนึ่งก็คือมีการใช้รูปของผมเนี่ย นะฮะไปใช้ในทางที่ผมไม่ได้รับอนุญาตไอ้ผมไม่ได้อนุญาตนะครับแล้วก็ผมไม่รู้ด้วยนะครับในการที่ทําให้เกิดความเสียหายกับผู้เสียหายนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมขออนุญ,ญาตชี้แจงแล้วก็ย้าย้าเลยนะครับว่าไอ้ส่วนที่ผมมาแจ้งความร้องทุกตรงนี้นะครับรวมถึงการที่ผมพาผู้เสียหายมาวันนี้นะครับไม่ได้เป็นการที่ผมทําเพื่อลบล้างแล้วมันก็ไม่สามารถลบล้างได้ด้วยนะฮะสำหรับสิ่งที่ผมได้ทําไปแล้วนะครับแล้วมีส่วน จับด้วยความรู้หรือไม่รู้ก็ตามเนี่ยมีส่วนทำให้เกิดความเดือดร้อนคำพูดเสียหายนะครับตรงนี้คนละเรื่องกันคนละประเด็นกันย้ำชัดเจนว่าไม่สามารถลบล้างได้นะครับผมแสดงว่าจะเอาข้อหาระบบคอมพิวเตอร์ด้วยใช่ไหมอ่ะอันนี้เดี๋ยวขอปรึกษาเพิ่มนิดหนึ่งครับผมเราได้คุยกับเพื่อนพอเซนเตอร์คนอื่นๆด,ด,ด้วยไหมคะว่าเขามีความประสงค์เดียวกันหรือเปล่าผมยืนยันเลยครับว่าผมไม่ได้คุยกับใครเลยครับทั้งทางจากทางบริษัทเดอะไอคอนนะครับรวมถึงพีเซนเตอร์ทุกคนผมไม่ได้คุยกับใครครับ คุณบอยตอนนี้คุณบอยจะมาร้องคุกขอโทษนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นการลงประจําวันหรือจะร้องคุกเนี่ยสาราโตัวคุณทำคําอีกอย่างว่าใครเป็น้กระทําความผิดและทําให้คุณบอยไดือดร้อนีคเบื้องต้นเนี่ยจะแจ้งทางบริษัทก่อนนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวคงลงยละเอียดลงไปอีกนะครับว่าผมสามารถแจ้งใครได้บ้างครับแจ,แจ้งนิติบุคคลหรือแจ้งบุคคลออตอนนี้แจ้งเป็นนิติบุคคลก่อนนะครับ ในสัญญาเนี่ยมีบอกสำหรับมีบอกทุกครั้งเลยไหมคะว่าสคริปที่ต้องพูดเวลาที่การไปโปรโมทนะ,ะจะเป็นอย่างไรบ้างในสัญญาไม่ได้ระบุถึงตัวสคริปนะครับผมแต่ว่าในสัญญาจะระบุในส่วนที่ว่าผมก็ต้อง<ม>เวลาที่ผมไปทํางานเนี่ยต้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการทํางานนะครับแล้วก็ด้วยความปกติของการทํางานในลักษณะนี้นะครับผมเป็นปกติอยู่แล้วที่<ม>การกระบวนการบนเวทีเนี่ยมันจะมีการเตรียมสคริปไว้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับผม สิ่งที่เกิดผู้หญิงคุณบอยเนี่ยตัวเองที่ว่าตรงนี้รอกจากว่าเราเป็นเหยื่อได้เหยื่อของเขาผมถือว่าผมถูกกลอกเป็นเครื่องมือด้วยครับมผมผมผมเอาจริงจริงอย่างที่ผมบอกไว้ในรายการของพี่หนุม่มนะครับผมไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นเหยื่อนะครับแต่ว่าผมกล้าบอกได้ว่าผมถูกกลอกนะครับและถูกใช้เป็นเครื่องมือในการไปทําให้คนอื่นกลายเป็นเหยื่อครับการทำงานในบริษัทแห่งนี้เนี่ยสมมตินะผมสมมุตินะผมไม่ได้กล่าวหาเขาสมมุติว่าเขาอ่ะ ถ้าแต่สามคนขึ้นไปมีการแบ่งหน้าที่การทํางานกันอย่างชัดเจนมุมอมองคุณบอยคิดว่าเขาเนี่ยเหมือนเสมือนองค์กรอธิการมอธิการมป็นม่ชีความจริงผมอาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายลึกขนาดนั้นนะครับอาจจะยังไม่กล้าลงรายละเอียดไปขนาดนั้นครับผมเงินค่าจ้างเรานี่คือคืนไปพร้อมสัญญาเออเงินค่าจ้างนะครับยังไม่ได้มีการคืนไปนะครับอย่างที่ผมบอกไปผมมีการทําหนังสือ แสดงความเจจตจำนงเพื่อยกเลิกสัญญาและคืนค่าจ้างนะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยก็ต้องรอาการติดต่อกลับมาแต่ว่าความเจดจตจำนงของเราคืนค่าจ้างกลับไปนะครับถ้าเขาจากประสานเข้ามาให้เราคืนเมื่อไหร่เราก็ยินดีครับผมโอเคอครับแล้วแล้วพิการนี้มีมีผู้เสียหายมีฝั่ครัน ก็วันนี้เนี่ยมาประมาณ40คนนะครับนะมีหลายด้านครับมีทางผลกระแสนะครับมีจากคุณบอยประกันนะครับแล้วก็ร้องมาที่ผมเองนะครับมีหลายคนก็อยากชี้แจงในมุมที่คล้ายๆกับคุณบอยประกันนะว่าตัวเขาเองเนี่ยจริงๆเนี่ยขายไม่ได้เลยแม้แต่กล่องเดียวนะแต่มีการเอาภาพหรือว่าเอาคลิปเข้าไปเนี่ยว่าเขาเป็นผู้ที่สําเร็จแล้วนะแล้วเขาเนี่ยเป็นเป็นคนพิการนะครับเขาก็อยากจะแก้ข่าวเพราะกลัวว่าจะมีคนพิการคนอื่นๆเห็นคลิปนี้แล้วเข้าไป อยู่ในวงจรนี้เพราะคิดว่าเขาสําเร็จทั้งที่ทจ,รจริงๆแล้วเขาขายไม่ได้เลยแม้แต่กล่องเดียวนะ,นะครับนะก็ยังมีอีกหลายคนนะครับเรื่องยังอีกเยอะเลยแต่เดี๋ยวพาวันนี้วันนี้เยอะรวมๆเป็นร้อยนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณอย่างแรกขอบคุณทางท่านจิรพพูริเดชนะครับท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับทางพี่หนุ่มกัญชัยเป็นผู้ประสานไปนะท่านก็ยินดีจะรับเรื่องวันนี้เข้าส่วนไหนดําเนินการส่วนนั้นเข้าคดีไหนดําเนินคดีนั้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้ นะก็เดี๋ยวจะสอบแล้วก็เอาข้อมูลเลยนะครับก็นะอ,กอีกอันหนึ่งนะฮะที่ที่อยากที่อยากจะแจ้งนะครับอ,อ,อยากให้คนที่เสียหายจริงๆนะฮะอุนใจนะครับแล้วก็สบายใจได้บางคนเนี่ยกังวลใจเพราะมันมีคําขู่มาว่าระวังจะโดนฟ้องกลับคือผมอยากให้คุณเนี่ยรักษาสิทธิ์ของคุณนะครับถ้าคุณคิดว่าป็นผู้เสียหายจริงๆคุณสามารถไปแจ้งความได้ถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่จำเป็นต้องมาที่กรุงเทพนะครับคุณไปแจ้งความที่สอพอได้เลยนะครับแล้วคุณก็ สามารถบอกได้เลยว่าคุณมาแจ้งความในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าทางท่านพบตรอเองเนี่ยท่านบอกแล้วนะครับว่ายังไงสพทุกที่เนี่ยนะฮะต้องรับแจ้งความนะครับถ้าไม่รับคุณโดน157นะฮะอันนี้ฝากถึงสพทุกๆสอสอด้วยนะครับว่าไม่ใช่ว่าผู้เสียหายไปไปแจ้งปุ๊บแล้วก็ไม่รับเขาบอกไม่รู้เรื่องจะไปแจ้งที่กรุงเทพอันนี้ไม่ได้นะครับคือมันเป็นมันเป็นนโยบายนะครับอันนี้อันนี้ผมขออนุญาตพูดเสริมในส่วนของพี่หนุ่มนิดนึงว่า เรื่องที่ว่าไม่มีคนก้าวออกมาแจ้งอันเนี้ยม,มันเป็นข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าคนที่ติดต่อเข้ามาทางผมม,มีหลายคนที่ถามผมในเรื่องนี้ว่าถ้าเขาแจ้งแล้วเขาจะเดือดร้อนไหมเขาจะโดนฟ้องกลับไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม,อ,มอันเนี้ยผมก็บอกจริงๆว่าอยากให้ทุกคนออกมาเรียกร้องจิตของตัวเองยิ่งออกมาได้เยอะมันก็เป็นพลังที่ใหญ่ในการที่เราจะไปสู้กับตรงนี้ได้นะครับผมก็อ,อยากให้ออกมานน้มันมีข้อมูลว่ามีคนไปข่มขู่เขามีแบ็คแ็นเจ้าหน้าที่ต่าง Uh, อันนี้ผมผมขอตรงนี้ได้ไหม <c oughs> สำหรับตอนนี้นะครับผมฝากชาวบ้านที่ดูอยู่ใครที่มีข้อมูลนะครับว่ามีคนมาข่มขู่ท่านนะห้ามท่านไปแจ้งความหรือมีอะไรก็ล้วแต่ท่านส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมจะลื้อไอคนที่ขู่ด้วยนะใครกล้าใครปากดีตอนนี้ข่มขู่ผู้เสียหายท่านส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมลื้อด้วยนะครับนะแล้วก็ผมขอยือนยันพวกผมนะครับนะไม่ไม่ได้มาเป็นขบวนการไม่ได้รับเงินใครแล้วก็ไม่เรียกรับเงินใครด้วยของผมเคลียร์ไม่ได้นะครับผมยืนยันตรงนี้ นะครอยากฝากบอบอสพอนใหม่ไหมครับเวลานี้นะครับนะผมอยากให้บอสบอสทั้งหลายนะครับมีความเป็นลูกผู้ชายเหมือนคุณบอยปกกณ์วันนี้เกิดเรื่องขึ้นแล้วเขาก้าที่จะออกมาเผชิญหน้ากับประชาชนกล้าที่จะมาเจอหน้าชาวบ้านนะครับนะ <S <S ผมเห็นคลิปเลยนะ <S <S ผมนี่เป็นผู้บริหาร <S <S วันนี้ไงลายมาเป็นลูกจ้างประชา <S <S สัมพันธ์นะใครที่พูดนะครับวันนี้ก็อยากให้มีความเป็นลูกผู้ชายเหมือนคุณบอยปะกณ์ นะครับนัดเจอได้โหนกระแสนัดเจอได้นะครับเจอที่อื่นก็ได้เจอที่อื่นก็ได้มีบอกบอสพอนหน่อไมะครับมีเลย์บอกถึบอสพอหอม่้ะเขาดูอยู่ก็เราคงได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับก็ไม่ว่าจะทางด้านไหนก็ตามแต่คืออันดับแรกก็คือเห็นบอกว่าอยากจะมาออกโหนวันนี้ผมติดต่อไปแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้ก็วันนี้ถ้าจะมาได้ก็จะดีผมรออยู่นะผมรอรออยู่นะครับแล้วก็คงจะต้องฝากถึงว่า อยากให้เยียวยาผู้เสียหายเป็นแต่แรกนะครับพวกคุณคงรู้อยู่แล้วล่ะฮะภายกฎหมายคุณคงบอกอยู่แล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งมาบอกเลยครับว่าเอ้ยผมไม่ผิดผมถูกผมอยากให้คุณออกมามองของผู้เสียหายก่อนและที่สําคัญที่สุดผมในฐานะตัวเองก็เป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกันนะครับผมคงต้องกลับเรียนแบบนี้ผมเองเนี่ยก็มีน้องๆอย่างบอยหรืออย่างกันเองก็เป,เป็นเป็นเป็นน้องๆนะที่อยู่ในวงการเดียวกันคนอยู่การเดียวกันเนี่ยผมก็ยังยังทำเดิมนะครับว่าอันไหนที่มันไม่ถูกไม่ควร ก็หยุดซะไม่ได้หมายถึงคุณการนะไม่ถึงคนอื่นๆที่กําลังมีมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอยากให้เช็คให้ดีๆการเป็นพรีเซนเตอร์คือการนําเสนอครับว่าสินค้านี้ดีสินค้านี้สุดยอดเลยนะครับคุณสามารถซื้อได้ที่นี่ที่นี่แต่ไม่ได้หมายความว่ามาลงทุนกับสินค้านี้นะครับลงทุนอยู่สินค้านี้คุณจะได้ผลตอบแทนกลับไปอันนี้ไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างประเด็นไปอยู่คุณเป็นพรีเซนเตอร์หรือไม่เป็นประเด็นอยู่ที่เจตนาครับว่าเจตนานคืออะไร หลักของกฎหมายอยู่ที่เจตนาก่อนฮะลองไปดูตรงนี้ก่อนนะครับนี้เป็นกําลังใจให้กับหลายๆคนที่กาลังถูกแชก,ก็อกาหานะก็เป็นกําลังใจในฐานะที่เราก็อยู่ในวงการเดียวกันนะครับแล้วก็ทําผิดพว่าไปตามผิดเท่านั้นเองครับคุณผู้มครับมีการอุการครับบางคนที่เมไปเช้ามีการเปิดเผยลิกเสียงปริศณาล่าสุดกับชายที่อ้างว่าเป็นบอสบอลกับกับเสียงิจาศนาเสียงหนึ่งมีการเจรจาต่อรองว่าถ้าเกิดว่าพอให้เนี่ยพอสามารถหีิบิ้วได้เลยขอให้ดูแล ไม่ทราบว่าได้ฟังที่เสียงหรือยังครับยังเลยฮะผมฟังแล้วอ๋อพี่หนุ่มฟังแล้วก็รู้สึกว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงคุณพอจริงหรือเปล่านะ,ะต้องบอกงี้ก่อนอันดับแรกก็ต้องบอกว่าก,ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยเพราะวันนี้เขาจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์จะผิดหรือจะถูกเนี่ยต้องรอสารพิพากษาก่อนเราคงไปบอกไม่ได้ว่าเขาตอนนี้เขาเป็นคนผิดนะหรือเขาเป็นคนถูกเราพูดไม่ได้แต่ที่แน่วันนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเขาถูกกล่าวหาแล้วนะฮะตำรวจเองยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องรอส่วนที่ว่าจะมีใคร ก็ต้องบอกว่าผมก็เชื่อว่าคดใีใหญ่ๆนะฮะที่มันเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยสุดท้ายผมก็เห็นว่าไปเคลียร์มันก็ไม่ได้เป็นผลอะไรนะครับเพราะอะไรเพราะว่ากระแสะสังคมเนี่ยแหละครับประชาชนเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวหลักเป็นตัวยืนนะฮะต่อให้เคลียร์ยังไงจะใหญ่มาจากไหนแต่ถ้ถาถ้ากระแสะประชาชนแบบลุกขึ้นมาในการที่จะขอความเป็นธรรมผมเชื่อว่าสุดท้ายก็ไอ้เรื่องเคลียร์มันมันไม่ใช่ประเด็นแล้วสุดท้ายก็ต้องบอกได้บอกว่าไอ้ที่มาเคลียร์จะดูดิบน้งดิบนิ้วเนี่ยมึงไม่ใช่ทานอสครับทาไม่ได้ ไม่ได้มีการตกแต่งหรือตัดต่อแต่อยากได้เราอยากจะฝากไปบอกอะไรกับทีมสี่งผิสถาตที่อยูกับคนที่เป็นพอ,อนะเป็นกรณีอะเป็นกรณีอะถ้าถ้าเสนเียงนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นเกิดจากการตัดต่อจริงๆหรือเกิดจากถ,ถ,ถ้าไม่ใช่จริงๆก็อยากคุณพอออกมาชี้แจงว่ามันมาจากไหนนะฮะว่ามันใช่เสียงคุณหรือเปล่าผมว่ามันเรื่องมันก็ตรงไปตรงมามันมีมันมีคุณถูกกล่าวหาคุณแค่ต้องออกมาแก้ข้อกล่าวหาเท่านั้นเองครับ เอานะโอเคขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับต้นทับทมันจะเอาเข้าวด้านไหนข้าวแม่เหรอไม่เขียนนะเข้านก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนเสียง